นะของศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพและของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพานะฮะ ครับก็คงจะเป็นประเพณีนะฮะ ที่เรา มีการจัดการแข่งขันกีฬาสามัคคีนะฮะกีฬาพื้นบ้านนะฮะ ใช้คำว่าพื้นบ้านเพราะว่าเป็นอนุคมแห่งศิลปะวัฒนธรรมนะฮะต้องมีคำว่าพื้นบ้านด้วยนะและปีนี้ก็เป็นปีที่ มหาวิทยาลัยมีการรณรงค์ เพื่อเตรียมความพร้อมในเรื่องของการ ต้อนรับนะฮะ AEC ซึ่งก็คือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะฮะซึ่งตรงนี้ก็คงจะเป็น แนวทางที่เราคงจะต้องเตรียมความพร้อมเพื่อจะ ต้อนรับนะฮะประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 นะฮะอีก 3 ปี นะฮะก็คงจะเป็นในส่วนที่เราก็เป็นองค์กรที่จะต้อง สนองตอบนโยบายของมหาวิทยาลัยด้วยของประเทศด้วยนะฮะที่จะต้องเตรียมความพร้อมนะฮะ ก็เป็นส่วนที่กระตุ้นให้เรารับรู้นะฮะว่า AEC นั้น กำลังจะก้าวเข้ามาแล้วนะฮะเราคงจะต้องวิธีคิดเราคงจะต้อง มองไปในภาพของประชาคมอาเซียนแล้วไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวแล้วนะคำว่าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนก็คงจะเป็นในส่วนของ สังคม ที่มันจะใหญ่ขึ้นนะฮะไม่ใช่ประเทศเดียวนะฮะมันเป็นประชาคมก็คือหลายๆประเทศ10ประเทศนะฮะ10ประเทศที่จะต้องมีการพัฒนาร่วมกันนะฮะสิ่งเหล่านี้มันจะมีผลอะไรมันก็จะมีผลในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมนะฮะการเมืองการปกครองอะไรเนี่ยมันก็จะมีผลหมดนะฮะและซึ่งองค์กรเราคงจะต้องมีการ วางแผนและเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับในการแข่งขันนะฮะในเรื่องของโดยเฉพาะทางด้าน การดูแลรักษาสุขภาพนะฮะในเรื่องของวิทยาศาสตร์สุขภาพต่างๆนะฮะครับก็คงจะเป็น สิ่งที่มีความจำเป็นนะที่เราคงจะต้องดำเนินการแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะมันก็ การเตรียมความพร้อมพวกนี้ก็อยู่ที่ ส่วนสำคัญที่สุดก็คือบุคลากรนะฮะบุคลากรขององค์กรของเรานะฮะซึ่งคงจะต้องมีความ เข้มแข็งนะฮะมีศักยภาพสูงนะฮะในสิ่งที่เราบอกว่าเรา active เนี่ยนะฮะก็จะเป็นค่านิยมองค์กรหรือที่เราเรียกว่า core value นะ core value ขององค์กรหรือค่านิยมองค์กรเนี่ยก็คงจะเป็นแนวปฏิบัตินะฮะเป็นแนวปฏิบัติที่ จะ ให้บุคลากรของเรายึดถือ ปฏิบัติไปในแนวทางเดียวกันในการทำงานร่วมกันนะฮะทุกคนมีค่านิยมองค์กรเดียวกันยึดถือปฏิบัติไปในทางเดียวกันเพื่อจุดมุ่งหมาย เป้าหมายเดียวกันนะฮะในสิ่งเหล่านั้นคือสิ่งที่ ในองค์กรที่ประสบความสำเร็จแล้วคงจะต้องมีค่านิยมองค์กรที่เข้มแข็งนะการที่เราจำได้ว่า active คืออะไรมันคงไม่ใช่ คำตอบนะคำตอบมันคงจะอยู่ที่ว่าเรา ยึดถือปฏิบัติจนเป็น นิสัยนะฮะเป็นประเพณีเป็น อยู่ในวัฒนธรรมองค์กรของเรานะฮะเป็นในส่วนที่แทรกซึมเข้าไปในวิธีคิดวิธีปฏิบัติของเราคงจะไม่ได้แค่ว่าตอบได้ว่า Active มันย่อมาจากอะไรนะฮะแต่เราคงจะต้องซาบซึมเข้าไปนะฮะแล้วก็ ซึ้งในความหมายของมันและปฏิบัติอย่างเป็นนิจสินอย่างต่อเนื่องนะฮะนั่นคงจะเป็นสิ่งที่เราอยากเห็นไม่ว่าจะเป็น ปฏิทินที่เอาออกมาเสื้อที่เรา เดี๋ยว ที่จะ ของปีนี้นะฮะต้อนรับปีใหม่ปี 2556 เนี่ยเราก็อยากจะให้บุคลากรของเราทุกคนเนี่ยได้มีความ เข้าใจนะฮะและยึดถือปฏิบัติในค่านิยมองค์กรผมคิดว่าคงจะเป็น เครื่องมือที่จะทำให้องค์กรเราประสบความสำเร็จนะฮะในส่วนของ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมความพร้อมสู่ AEC นะฮะหรือว่าแผนยุทธศาสตร์ต่างๆของคณะนะฮะของโรงพยาบาลนะฮะของศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพนะฮะก็คงจะต้องยึดถือแนวปฏิบัตินะฮะตามค่านิยมองค์กรนะฮะ Active นะคุณเวกาก็พูดถึงไปแล้วนะจริง A ก็ Achievement นะฮะมุ่งผลสัมฤทธิ์ใช่ไหมฮะนะฮะ C ก็ใช่ไหม Continuous Quality จริงๆย่อมาจาก Continuous Continue นี่มันเป็น Continuous Quality Improvement นะฮะมันชื่อเต็มมันจะเป็น CQI นะฮะ Continuous Quality Improvement คือการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่องนะฮะส่วน T ก็เป็น Teamwork นะฮะก็คือเป็นเรื่องของการทำงาน เป็นทีมนะฮะส่วน I ก็ Innovation นะฮะของเราเป็นมหาวิทยาลัยเราคงจะต้องมีในเรื่องของนวัตกรรมต่างๆนะฮะ การที่จะ คิดพัฒนาสิ่งใหม่ๆออกมานะฮะเรื่องของ